สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้ใช้น้องตัวนี้นะครับ ก็คือ Titan Cactus Man นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือน้องกระปะ <laughs> ตอนนี้แม่งมองยังไงก็กระปะเว้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นไกลที่สุดของ Titan Cactus Man นะครับ ในวันนี้ที่อัดเนี่ย ห้าสิบแปด ตัวและเมื่อวาน ห้าสิบหก เอง ก็จะใช้เป็นตัวซันต้าไว้ฟาร์มเงินนะครับ buff damage ลด cooldown ก็ ดี เจ ที วี Man buff เพิ่มระยะ Sheep Clockman นะครับ ตัวละครช่วยในการ slow แอตโตอัปเกรด Titan Cameraman ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยพี่กำลังลังเลใจอย่างหนึ่งเว้ย ว่าจะเอาเป็นมิววิ่งหรือว่า Titan Fan Man ดี คือมิววิ่งเนี่ยมันช่วยในการ stun แล้วก็ค่อนข้างเห็นผลได้ดีระดับหนึ่งเนาะแต่ว่า Titan Fan Man เนี่ยมันจะใช้ในการผลักศัตรูได้ แต่แต่แต่ Titan Fan Man เนี่ยมันผลักแล้วก็อยู่กับแอตโตปุ๊บไอ้เจ้าน้องกระปะเนี่ย <laughs> น้องกระปะระยะในการโจมตีจะไม่ถึงนะครับพอระยะของน้องกระบองเพชรเนี่ยมันแค่ สามสิบห้า ซึ่งมันน้อยมากเลยนะครับ พี่ก็เลยลังเลว่าจะเอา Titan Fan Man หรือว่าเอา Mewing ที วี Man ไปดีเนี่ยแหละปัญหาโคตรยิ่งใหญ่ในตานี้เลย พี่คิดว่ามิววิ่งน่าจะมีประโยชน์กว่า ไม่ก็เอาเป็น Golden Future Last Clockman ตัวเนี้ยก็อาจจะดีเพราะว่ามันช่วยในการหยุดเวลาได้นะครับแต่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 ว่าตัวเนี้ยมันใช้เงินในการลง สองพันห้าร้อย ซึ่งถ้าเราเอาไปนะครับ ตอนเนี้ยเราจะไม่มีตัวต้นเกมสักตัวเลย จะกลายเป็นว่า Sheep Clockman เนี่ยใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย น้อยสุดแล้วบ้านอาจจะแตกก่อนก็ได้นะครับ ก็เอาเป็น Mewing ที วี Man ไปละกันเนาะคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สุดแล้วเพราะว่ากระบองเพชรเนี่ยมันพื้นที่ในการวางตัวละครเยอะด้วยเยอะมากๆเลยมิววิ่งเราตัวเล็กนะครับก็เอาไปละกันเนาะไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ wave นะครับแต่ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอฝากร้านเติม Robux ซื้อตัวละครแบบปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับหาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn Shop ยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะและตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น ในช่วงแรกก็เหมือนเดิมนะครับทำการวางน้องซันต้าไปก่อนนะครับผม เนี่ยพี่กำลังเคร่งเครียดกับการวางตัวละคร Titan Cactus มากไอ้น้องกระบองเพชรเนี่ยดูดิ แม่งยืดแขนแบบยืดทำไม ยืดทำไมขนาดนี้ แขนแม่งก็ยาวนะ แต่ว่าระยะในการโจมตีแคบแคบเพราะงั้นเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ไว้ว่าจะสามารถวางได้สักกี่ตัวนะครับ คือจริงๆในหัวพี่อ่ะพี่ plan ว่าจะวาง Sheep Clockman หนึ่งตัว แล้วก็ ดี เจ ที วี Man สองตัวนะครับแอตโตหนึ่งถึงสองตัว แล้วก็มิววิ่งหนึ่งตัวนะครับ นอกนั้นก็เป็นเจ้ากระบองเพชรหมดเลย แต่พี่กำลังหาวิธีวางให้มันได้เยอะที่สุดเว้ย ถ้าสมมติแขนตรงมันมันวางได้ยากอะถ้าสมมติเราวางเอียงๆจะได้ปะวะ <laughs> เออเนาะ wave ที่สามก็วางมิววิ่ง ที วี Man ไปก่อนนะครับสำหรับมิววิ่งเนี่ยใช้ในการแบกช่วงต้นเกมได้สบายๆเลยสำหรับใครที่ชอบถามนะครับว่าพี่ฟาร์มเลเวล Toilet Tower Defense แบบ ENDLESS ยังไงก็ไอมิววิ่งเนี่ยดีสุดละ auto skip ยาวๆไปเลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอลองหาพื้นที่ในการวางไอตัวกระบองเพชรนี้ก่อนละกันนะครับในที่สุดพี่ก็ได้วิธีวางตัวเว้ยทำตัวเอียงๆไว้นะครับจะสามารถวางได้เนาะคือมันอิงจากระยะของแขนจริงๆนะเว้ยถ้าสมมติระยะแขนสองข้างอ่ะไปโดนตัวอะไรหรือโดนพื้นที่อ่ะแม่งวางไม่ได้เว้ยเดี๋ยวดูนะอย่างตรงเนี้ยถ้าสมมติวางแขนเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งอ่ะติดตัวละครไม่ได้แต่สมมติเราปรับเป็นเฉียงๆนะครับเนี่ยได้เฉย บอกเลยกินเวลาจากการวางตัวนานกว่าเล่น <laughs> จริงนะน่าจะใช้เวลาในการวางตัวละครนานมากใน wave ที่ยี่สิบนะครับซานต้าสามตัวก็เลเวลตันเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็กลับมาน้องกระบองเพชรยาวๆเลยมันมองยังไงก็กับป่าปะวะ <laughs> ไม่รู้ว่าหน้าเหมือนกับป่าเดีย พอวางซานต้าเสร็จสามตัวทีนี้ก็มา up level น้องกันยาวๆนะครับผมพี่ว่าตัวเนี้ยน่าจะมีการ buff ในอนาคตเว้ยตอนนี้ Discord มีคนด่ากันเยอะนะว่าเอ้ยตัวราคาก็แพงสุ่มก็ยากทำไมมันกากจังแถมมีคนลองไปเทียบกับ Hyper Hyper ยังดีกว่าด้วยนะครับด้วยพื้นที่ในการวางตัวละครกับระยะในการโจมตี Hyper มันเยอะกว่าเนาะรวมๆเลยกลายเป็นว่า Hyper ดีกว่าซะงั้น up ขึ้นเลเวลสองอันนี้ก็พูดไม่เยอะละกันคลิปที่แล้วเรารีวิวไปแล้วเนาะเลเวลสองเนี่ยก็คือเพิ่มกระบองเพชรบริเวณแขนขึ้นมานะครับ damage สองหมื่นห้าพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown สองวินาทีและใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ในการขึ้นเลเวลสามนะครับเออแล้วก็เก็บความรู้ตัวละครเนี่ยมันจะโหดตั้งแต่เลเวลสี่นะ หนึ่งถึงสาม ถือว่ากระโปกมากด้วย cooldown ในการโจมตีมันสองวิเนาะไอ้พวกตัวละครที่เดินเร็วมันก็จะหลุดไปง่ายนะครับไปขึ้นเลเวลสามเลยเลเวลสาม damage ห้าหมื่น ระยะ ยี่สิบห้า cooldown สองวิใช้เงิน สองหมื่นสี่พัน ในการขึ้นเลเวลสี่นะครับ ดี พี เอส หรือ damage ต่อวินาทีเนี่ยอยู่ที่วิละ สองหมื่นห้าพัน นะครับจริงๆอ่ะพี่ว่ามันโหดเว้ยขอแค่เพิ่มระยะมาสัก หกสิบ หกสิบห้า เหมือนตัวละครอื่นๆอ่ะคือ หกสิบ หกสิบห้า เนี่ยกำลังพอดีสำหรับตัวละครที่แบบราคามันสูงแล้วมันหายากอะไรเงี้ยแอตโตมันยังหกสิบห้าเลยขนาดของพี่เองยังห้าสิบหกอ่ะคิดดูคิดดูห้าสิบหกเลยนะเว้ยมาขึ้นเลเวลสี่นะครับเลเวลสี่ก็ดีไซน์เป็นการเพิ่มออร่าเนาะแล้วก็มีกระบองเพชรขึ้นมาที่ไหล่นะครับรองเท้าก็มีดาวด้วยนะครับผมส่วน status ก็จะเป็น damage เจ็ดหมื่นห้าพัน ระยะ สามสิบห้า cooldown หนึ่งวินาทีทีนี้พี่ว่าเดี๋ยวเราต้องเริ่มเตรียมตัววางตัวละครละวางเรียงให้มันแบบเป็นพื้นที่พื้นที่จุดๆนะครับขายมิววิ่งไปก่อนเพราะว่ามิววิ่งเนี่ยแขนมันไปติดเนาะก็วางไม่ได้ อ่าวางไล่เรียงจากไหนดี ถ้าตรงนี้น่าจะโอเคอยู่นะเออจริงๆมันก็ชิดกันได้นะเว้ยติดแค่ว่าแขนมันกว้างแล้วแบบวางได้แค่ตัวเดียวเงี้ยลำบากชิบหายอ่าประมาณนี้ละกันเนาะแถวๆนี้ ถ้าวางตรงนี้หนึ่งตัวแล้ว วางริมๆได้อีกปะถ้าต่อต่อก้นกันนะน่าจะได้แต่ริมๆน่าจะยากเว้ย แล้วก็ต้องเผื่อเรื่องของเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นแนวตั้งอะได้ถ้าเป็นแนวนอนแขนมันไปติดอะแล้วก็ต้องกะดีๆด้วยนะถ้ากะไม่ดีก็ไม่ได้ buff ตัวละครอีกถึงเวลาขึ้นเลเวลห้าแล้วนะครับเลเวลห้า damage หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับระยะสามสิบห้า cooldown หนึ่งวินาทีชอบความที่มัน เอ โอ อี เว้ยแต่ว่าอยากให้มันระยะเยอะกว่านี้ว่ะก็เดี๋ยวขอทำการลิงในการวางตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับมันน่าใช้เวลาไม่แป๊บอะนานเลยเพราะว่าจะวางยังไงให้คุ้มที่สุดเนี่ยยากสุดละ โอเคครับก็วางประมาณนี้ก่อนละกันเนาะแล้วก็มาวาง Sheep Cockman นะครับทำไม ภาพลักษณ์มันดูไม่ดีเลยวะแบบอยู่ระหว่างกลางของผู้หนุ่มกล้ามโตสองตัว <laughs> Sheep Cogman เนี่ยเพิ่มระยะมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลเวลสุดท้ายเนาะ ก็น่าจะประมาณสักสี่สิบกว่าๆมั้งอันนี้ก็ สามสิบเก้าจุดสองหนึ่ง เดี๋ยวรอดูเวลสุดท้ายนะครับ มาขึ้นเลเวลสุดท้ายปุ๊บก็ เพิ่มเป็น สี่สิบจุดสองห้า โอ้โห น้อยเกินพี่ชายน้อยมากน้อยมาก ดีนะถ้าสมมติเอา Titan Fan Man มาพี่ว่าแม่ง <laughs> ตีไม่ถึงตีไม่ถึงโดน slow แอตโตกับ Titan Fan Man นี่แม่งอยู่หน้าประตูอะช่วงแรกอะดีแล้วดีแล้วที่เอามิววิ่งมานะครับอ่ะทีนี้ก็วางตัว ดี เจ ที วี Man ต่อเลยแล้วกันนะครับผมหาพื้นที่ในการวางก่อนเอาให้มันโดนเยอะที่สุดอะ ถ้าต่อตรงนี้จะดีเปล่าวะ อ่าเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวค่อยแก้นะครับสักประมาณนี้ละกันเนาะ ขอแม่นๆแม่นๆอ่ะอัพให้ตันไปเลยนะครับผมพออัพตันเสร็จปุ๊บ damage ก็เพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับผมโคตรเยอะเลย cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็วิละ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับประมาณนี้ไอตัวนี้ไม่ได้ buff ก็ต้องขยับลงมาสักนิดหนึ่งนะฮะให้มันอยู่ในวง buff สักตรงนี้ละกันเนาะโอเคก็เอาเป็นว่าตอนนี้วางครบเกือบทุกตัวแล้วเหลือแค่มิววิ่งทีวีแมนนะครับมิววิ่งเดี๋ยวค่อยลงแล้วกันเอ้ยเหลือแอตโตด้วยเดี๋ยววางแอตโตก่อน แอตโตแอตโตแอตโต วางตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อัพให้ตันไปเลยพออัพตันปุ๊บทีนี้ก็น่าจะฟาร์มสบายๆแล้วมาขึ้นเลเวลหกโอเคยาวไปพี่บ่าวยาวไป auto skip ยาวๆเลย และตอนนี้นะครับก็มาถึง wave ที่ แปดสิบหก นะครับกด auto skip กันมาแบบยาวๆเลยค่อนข้างโอเคนะถือว่าการเอามิวิ่งทีวีแมนมาเนี่ยตอบโจทย์มากเลยพอดูแล้วสุดท้ายระยะมันก็ <laughs> พี่แกตีแคบจริงว่ะเอา Titan Fan Man มาน่าจะไม่ได้ตีนะครับแม่งอยู่ตรงแบบประตูทางออกอ่ะก็ยังถือว่าพอทำสถานการณ์เรียกว่าทำเวลาได้ดีอยู่แล้วกันเนาะแต่ก็เริ่มมีหลุดมาบ้างนะครับพี่ว่าเราน่าจะทำการ auto skip กันได้ยาวๆอยู่นะคือ damage อ่ะมันไม่แย่เว้ยแย่แค่เรื่องระยะอย่างเดียวแล้วก็พี่กระบองเพชรแกก็สามารถการ stun ได้เยอะด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับไปไปต่อกันยาวๆนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับเรามาถึง wave หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วนะฮะแต่ว่า พูดตรงๆเลยว่าใช้เวลาในการลงนานมาก นานกว่าหลายๆทีมเลย ตอนนี้ก็ล่อไป หกสิบห้า นาทีแล้วนะครับ คือพี่แกก็ยังพอไปได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าไปแบบช้าๆ ไม่สามารถ auto skip ได้นะครับ ทีมเนี้ยพี่หยุด auto skip ตอนประมาณ wave ร้อยห้านะครับ แล้วก็ไม่ได้ skip ต่อเลย ดูทรงอันนี้ก็ยังน่าจะผ่านอยู่นะ เพราะว่าเลือดมันไม่ได้เยอะขนาดที่แบบเคลียร์ไม่ไหวเนาะ ตอนตัดคลิปเนี่ยพี่น่าจะพยายามตัดให้มันสั้นๆแล้วกัน เพราะสมมติดูคลิปเต็มอ่ะหกสิบกว่านาทีดูไหวไหมล่ะ <laughs> แต่คิดไปคิดมานะ ไอตัว Exclusive Exclusive สายเติมล่าสุด Demented Titan Camera Man ตัวเนี้ยน่าจะไปได้ไกลกว่าหรือเปล่า ตัวนั้นพี่เองก็ลืมทำคลิปไปเลยนะฮะ เออ แล้วตอนนี้ก็ลงครบยี่สิบเอ็ด ตัวแล้วด้วย ทีนี้ก็ต้องขายซันต้ากับวางตัวละครใหม่ ประเด็นคือพี่ยังไม่รู้จะวางไหนเว้ย ถ้าวางข้างบนเหรอ ข้างบนมันก็ไม่น่าจะโอเคปะ ถ้าวางข้างล่างน่าจะดีกว่า เอาเป็นว่าไปลุ้นในอนาคตต่อแล้วกัน โอ้โห ร้อยสามสิบ นะครับ บอสกระต่าย บอสกระต่ายกูเดินผ่านกระบองเพชรเป็นทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์เลย <laughs> คือกระบองเพชรมันไม่ชนเว้ย จะบอกไงเดียกระต่ายมันบินอยู่งี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แปลกๆอะเนี่ย โธ่พี่ก็เกรงใจกระบองเพชรเลื่อนล้านหนึ่งด้วย นี่นี่เดินผ่านแบบ โอ้โห ตัวปิวเลยนะ แย่ละ แย่ละ อันนี้ เอ้ย แต่แต่เรามี skill Revive Toilet อยู่เนาะทำให้กลับไปจุดเริ่มต้น น่าจะผ่านอยู่ร้อยสามสิบอะน่าจะผ่าน แต่แต่ว่าอันนี้คือมันไม่โดนจริงหรอ กระบองเพชรมันก็สูงนะ แล้วเดี๋ยวดูนะ มันโดน Clock Spider ชนได้เว้ย Clock Spider อะมันเดินชนบอสกระต่ายได้แต่กระต่ายไม่โดนไม่ชนกระบองเพชร อะไร อะไรวะเนี่ย อารมณ์แบบ อ๋อ กระต่ายกินกระบองเพชรงี้ป่ะ <laughs> กระต่ายนะกินกระบองเพชร กระบองเพชรโง่ๆแบบเนี้ยเลือดล้านเดียวทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เอาเป็นว่าดูทรงน่าจะผ่านอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องกด skill Revive Toilet หน่อยนะครับ กดสักครั้งหนึ่งถ้าไม่กดน่าจะไม่ทันนะครับ damage สามร้อยกว่าล้าน ถ้าสมมติเลือดมันสามร้อยกว่าล้านเนี่ยมันแปลว่าประมาณ wave ร้อยสามสิบกว่าเนี่ยน่าจะมาได้สุดๆละเพราะหลังจากนี้นะครับก็จะเริ่มมี ห้าร้อย ล้าน เจ็ดร้อย ล้าน หนึ่งพัน ล้านนะครับ อ่ะโอเค ถึงเวลาตายของเจ้าบอสกระต่ายสักทีนะครับ ดูเกรงใจกระบองเพชรกูด้วย <laughs> แม่งเดินชิวเลย ไปไปต่อนะฮะร้อยสามสิบเอ็ดไปต่อบ้าบอเลย <laughs> damage ไม่ทันนะฮะ โอ้โห แล้วเหลือสองตัวซะด้วย ก็ก็ถือว่ามาได้แค่ร้อยสามสิบเอ็ด wave นะครับ อาจจะมาได้ไกลกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าดุนของ ดี เจ Toilet สองจุดศูนย์ ใหญ่มาก โอเคครับ ก็สงสารพี่เถอะใช้เวลาไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก นาที สิบเจ็ด วินาทีนะครับ ในการมาถึง wave ร้อยสามสิบเอ็ด น้องก็อยู่คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะครับ น้องจะกลายเป็นแบงค์สีเทาแล้ว ลาก่อนนะ เจ้ากระปะ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย